บ้านเขาเนี่ยเคยอยู่จังหวัดเดียวกับแม่ไว้ แต่ที่จังหวัดชัยนาทเวลาที่พูดได้ถูกไหม ก็อย่างเงี้ยครับ เวลาที่แบบว่ามีงานมีอะไรผู้รับเหมาก็มารับ
ให้พี่มันกระโดด
ให้มันออกเปลือกด้วย ใช่มันลอกคราบ อือหือมันกินแมลงด้วย
น้องพีระวังด้วยนะ
เล่นของเล่นเด็กได้ไหมอ่ะ ของเล่นเด็กเพราะว่าเรายังไม่
แม่
แต่ก็จะไหล
สัตว์หายากมีเยอะใช่ไหม มีเยอะ ทำแบบนี้ถ้าอยากทำได้ นี่เอานิ้วกลางทั้งสองตรงนี้
คุณก็แค่เอานี่สอดเข้าไปในตรงนี้แล้วก็ครั้งนี้
เอา เอานิ้วกลางไว้ตรงนี้แล้ว
ก็สอดเข้าไปในตรงนี้แล้วก็หมุนแล้วก็มันจะได้แต่วิธีง่ายๆก็คือทำแบบนี้
แล้วเป็นอย่างนี้ แล้วก็ แบบนี้เลย
อ่ะคีย์การ์ดอยู่นี่อ่ะ
มีหลายตัวเลยตุ๊กแกนั่นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ในนี้มันจะเป็นตัวละคร
มีกี่อันอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีห้า
ห้าเรามาแกะกัน
มันจะไม่ได้ตัว
เฮ้ยน้องได้ตัวนี้ นี่
ชินจังหรือเพื่อนจิน
ชิน
ไหนไหนไหน
มาดูตัวที่สองกัน เฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจ ตำรวจชินจัง
อินเดีย
ดูนี่ ชินจังใส่ชุดไดโนเสาร์ให้เห็นหน้าชินจังด้วยนะ
อุลตร้าแมน
ไหนอะขอดูหน่อย
ตัวสุดท้ายแกะพร้อมกันได้แน่
ส่วนน้องได้ผู้หญิง
นี่ชินจัง
จัง
เฮ้ยพี่ได้นินจาชินจัง
นังอันนี้เพื่อนชินจัง
นี
ผม่เขียวด้วยหน้าก็น่ารัก
อ๋อมันก่อน อ๋อนี่ไงนี่เอานี่ทับกัน
แต่ว่า ตอนหนูตอนหนูแสบอ่ะ
แม่ถ่าย YouTube กินโชว์เลย อร่อยไหม รีวิวนะ
ตัวเองไม่เก็บไว้กินแล้วตัวเองอยากได้กิน
รสชาติโคตรอร่อยเลย
โคตรอร่อยนั่นคืออะไรอ่ะ
กุ้งชุบแป้งทอด
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีเนื้อปู ข้าวผัด น้องคิน
แล้วขึ้นยากไหมเนี่ย
สวัสดี
ขึ้นยากไหมเนี่ย ว่าจะตกไหมเนี่ย
ช่วยน้องคินด้วยนะ
ตั้งเห็นแล้ว
ว้าวว้าวทำไมมีแต่โอ้โหแยกห้อง
แยกห้อง
เฮ้ยห้องนี้มีอ่างด้วยโทนี่
แต่ว่าคนก็หาเจอมาสิ
หาหาพ่อคนใหม่เนี่ย
มันมี
เนี่ย
ซื้อเลย
เสื้อคลุม
เออ ไป
แกล้งยิ้มอีกแล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
แม่ วันนี้ไปกินข้าวปูเป็น แล้วก็ พอมาห้องนี้ เจอกับเตียงสองชั้นนะ แล้วพอมาเนี่ยจนถึงห้องเนี้ย เห็นได้ว่าชอบมากเลย เตียงสองชั้น
พี่ดูนี้ได้ไหมอ่ะ มันมีประโยชน์
ดูอันอื่นก็ได้นะ
ไม่ดูนะมันมีประโยชน์
แม่น้องคิงไม่ให้พี่ดูอย่างอื่นอ่ะ
อันนี้เพิ่งดูเอง
YouTube เหรอ
ไม่
เพิ่งดูเองแป๊บเดียวเองเริ่มจากน้อง
เก่งมาก
วันนี้
วันนี้เป็นไง
วันนี้น้องปวดหัว แล้วก็ แล้วก็วันนี้เจ็บนิ้วเพราะว่าตอนกินข้าวอยู่โรงแรมเก่าอ่ะ
อืม
พี่วินทับมือน้อง
อืม แล้วปวดหัวหายยัง
หายแล้ว
แต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
มือนึง
อืม อ่ะบ๊ายบาย ปิดกล้องเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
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 ชูไปดูในห้องพี่ก็ได้ไหม
อืม
เออแล้วปิดไฟทำไม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะไปไหนกัน
ไปกินข้าวอาหารเช้า
ไปกิน ไปกินมื้อเช้า
ไปทะเล
ทะเลที่ไหน
ทะเลเกาะอะไรนะแม่
ฮะ
เกาะอะไรนะ
เกาะล้าน
เกาะล้านแต่ว่าอันที่ใกล้แต่ว่าอันที่ใกล้ที่สุดอะ
มองไม่เห็นปลาเลยเนี่ย จะไปไหน
จะไปทะเล
ที่ไหน ไปที่ไหน
เกาะล้าน
กี่โมงแล้ว
นาฬิกาพี่วินอะ กี่โมงแล้วลูก
เก้าโมง
เก้าโมงเก้านาที
เหมือนทีเล็กเลย
หืมทำไมเอามาเยอะจัง
อะไรอ่ะ
อ๋อแย่งน้ำเหรอ
สั่งกาแฟ
ว้าวน้องทำได้ นี่ทำได้ ต้องล้างอันนี้
ล้างมือด้วย
เดี๋ยวตั้งนะ เดี๋ยวมา มาแล้ว
แม่พี่ขอไปตักน้ำใหม่นะ
ต้องไปล้าง ขอไปเติมน้ำ
เมื่อไหร่เล่นนคร
ใช่ไหม
ใช่ทรายเต็มหน้าเลย
แม่ดูได้ก้อนหิน สวยมาก
อืมสวยมากเอาไว้ที่เดิมนะ เอามาโชว์แล้วไปไว้ที่เดิม อ่ะนั่งเร็วมานั่ง หิว
แม่
หิวข้าวยัง
นิ้วแล้ว
หันมายิ้มให้กล้องหน่อย อืม ไปขี่เรือพาคนมานี่ ทำไมอ่ะ หนู กิน ออกไปห่างแม่เลยนะมานี่ฮะ เฮ้ย เออเก่งเกิน เก่งเกิน ไม่จับมือแม่ ไม่ยอมจับมือแม่ เฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
คลื่นใหญ่มาก มาอีกแล้ว เฮ้ย เป็นไง น้ำใสมาก เห็นเท้าไหมเห็นเท้าตัวเองไหม เห็นเท้าตัวเองไหม
เห็น
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวค่อยไป ให้อุ้มไหม
หนูขี่หลังแม่
ขี่หลังแม่เหรออ่ะ เฮ้ย หาป๊าป๊าดีกว่าว้าย หาป๊าป๊าหาป๊าป๊า หาป๊าป๊าดีกว่า
แม่หนูแต่
อ่ะเอาแต่ดู ไม่ไม่ถึงเลยไม่ถึงเลยไม่ถึง ไม่ถึงขาไม่ถึง ขาไม่ถึง
กระโดดไปทางซ้าย เดี๋ยวนี่
เพราะว่า หนูหนาวนะเนี่ยอยู่ที่สูงมันหนาว
เดี๋ยวปล่อยมือก่อนปล่อยมือ
น้ำเอาเอาอยู่ในน้ำเลยนะ
ค่อยๆปล่อยมือครับ ข้างเดียวจับข้างเดียว
หมุนเลยใช่ไหม
เออ
สามสอง อ๋อป๊าป๊า
ลึกไหมลูก
ไม่ไม่ลึกครับ
คินมุดน้ำไหม มุดน้ำไหม น้องคินไม่ลงเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลอย น้องคินลอยได้ไหมมาพี่ช่วยจับมือน้องคินลอยขาด้วยนะ พี่ช่วยจับ ลอยขาลอยขา
จะนอนแล้วมีเด็กจะนอนแล้ว นอนไม่หลับ กลับมาถึงฝั่งแล้ว
ออกมาถึงฝั่ง
มาถึงฝั่งแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั่งเรือกลับมา
ไม่กรีดเลย
ไม่คิดเลย
ไม่กรีดแต่ว่ากลัว
กลัวแล้วเมาเรือไหม
เมาเรือ
เมาเรือด้วยดีไม่อ้วกใช่ไหมได้อ้วกหรือเปล่า
ใช่ ไม่
เก่งมาก
เกือบ
อะไรนะ
เกือบเลย
เกือบอ้วกเลยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยดีนะมาถึงฝั่งก่อนเก่งมากเลยน้องเก่งสุดยอด เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ สองนิ้วหน่อย
มันเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว แม่เทมันมารวมตัวกันตรง โอ้ แม่แต่ว่าปลานี้โคตรใหญ่ ปลา
กินอะไรลูก หิวข้าวยัง
ตัวใหญ่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ยักษ์
หิวข้าวยัง
หิวแน่
อร่อยไหม
เล่น ว้าวได้จับแล้วว้าย ฉันคือไม่แม่ฉันคือไม่แม่ฉันเป็นคน ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่ แม่ก็เป็นคนนะ
ดู
เย้ จมน้ำ
ว้า
นักบินอวกาศ
โลกอวกาศบิน
อะไรนะ
หนูอยากกินขนมอ่ะกินข้าวมาแล้ว
อยากกินขนม
ใจ
ขนมอยู่ไหนเนาะ
หมดแล้วนะมีแค่ขนมเดียว
แปลมาแปลมากินเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเราชื่อชี่เหรอ
ไม่ใช่ เทสโต้
เอสโตโบนานิกา
เหลือแต่เทสโต้กินไหม
ไหนอ่ะ
โต
อยู่ในถุงนู่นมา
เอสโต
ถุงของเล่น
กินด้วย จิสโต้
อืม
แน่ใจนะว่าเด็กกินได้
กินได้ก็รสธรรมดา เฮ้ย เอ็มมา
ตอนอยู่เกาะเทียนอ่ะ เอ้ย อยู่หาดเทียน เจอคนฝรั่งเต็มเลย
แล้วก็ตอนเล่นทรายข้างหน้าทะเลอ่ะ คนฝรั่งมาถ่ายด้วย
ถ่ายหนูเหรอ
ถ่ายหนูกับพี่
จริงอ่ะ พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วบอก
บ๊ายบายพรุ่งนี้กลับแล้ว
บายบาย
กลับไปบ้านก็จะได้เล่นกับ น้อง
จะกลับบ้านแล้วรู้สึกไงบ้าง
จะได้เล่นเกมกับน้อง
กินอะไรคะเนี่ย
ซีเรียล หมดเลย
เก่งมาก เอาเลย มีเด็กร้องไห้ นะคะ อืม ร้องไห้ไง ร้องไห้ทำไมหน้ายิ้ม ร้องไห้ทำไมหน้ายิ้ม
แต่เสียงเหมือนร้องไห้นะ
เหมือนมาก
เหมือนเสียงร้องไห้ของเทพเจ้า
อะไรเทพเจ้าอะไร
ไม่มีอะไร
พี่วินพูดไปเรื่อยมากเลย
พระเจ้าปุดู
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมพระเจ้าปุดู
หาจุดเด่นอะไรสักอย่าง
สะพาน
สะพานมองเห็นไหม
ไม่
เอาที่มองเอาที่มองเห็นตรงเนี้ย
มองไม่เห็น
เนี่ยที่มองเห็นตรงเนี้ย
ไม่บอกว่าตรงป้ายสีส้ม
เขียนว่าอะไร
พัทยา
ๆมั่วแล้ว
มัดนีนา มัดนีนา
อืม ว่า
มั่วแล้วพี่วินไม่ได้อ่านออก
ไม่อ่านว่าพัทยา
มัดนีนาไม่ใช่พัทยา
อะไรเนี่ย
อ่านว่าอะไรนะ
มัดนีนา
รู้ว่าแล้วน้องคิม
ไปเรียนใหม่เลย
เออไปเรียนใหม่เลย
ตอนนี้กำลังรอกระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวพนักงานเอารถออกมาให้ โอ้ยหลังชนเหล็กเหรอ โอ้ยหลังน้องชนเหล็ก
หมอน มันหมอนแค่เดียว
เออไม่มีหมอนโอ้ย
อ๋อนี่ไงแบ่งกันเลย
แบ่งกันเนาะเถิบเข้าไปอีก พิงเต็มแรงเลยเมื่อกี้หลังชนเหล็ก โอ้ยดูท่าพี่วินนะ ดูท่าพี่วินนั่ง
บ๊ายบาย
หายาก
โอ้ยเฮียนหนักกว่านี้
เออ ดูภาพหายาก กี่กิโลคิดว่า ฮะ คิดคิดว่ากี่กิโล
ไม่รู้มันเบากว่าลังลีโออยู่
ลีโอที่ไม่ได้แปลว่าเบียร์นะคะ คือ น้ำยาล้างจาน ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ เนี่ยตอนกินก็ไม่คิดเลยนะ ตอนไม่กินก็มาถามตัวเองว่า อ้วนได้ไงวะ ว่าไงน้อง <laughs>
งานอะไรอ่ะ
กลัว อหย่าง กินมะละกอไหม เอาสักคำ
กินมันเลยได้อื้อ
เอ้ยผู้สาวคนไหนเบิ่งเอาเด้อ ธรรมดาแกแล้วมันดมเนี่ย